สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันอีกคลิปนะคะ สูตรปักหลักสิบล่างนะคะ ที่เดินดีเดินยาวนะคะ สูตร59นี้นะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะเดินยาวจริงๆนะคะ เรามาดูกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มาอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกอันใดนะคะ ที่เราเอามาคำนวณกันนะท่านผู้ชม แบบนี้ค่ะ10คอ1ขอไปค่ะ10คอ2นะคะ แล้วก็บวกหน่วยคอ2บวก1คงที่นะคะมาที่นี่เรามาบวกกัน เอา1มาบวก2บวก1นะคะ ก็เป็น4ค่ะ4 9 0ค่ะ งวดนี้ออกที่94ค่ะ อันนี้สูตรหลัก10นะคะ เข้าหลักหน่วยด้วยนะคะ งวดที่2ค่ะ เอา2บวก0บวก1ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เป็น3นะคะ บวก0บวก1ใช่เลยค่ะ บวก1คงที่นะคะ เป็น3ค่ะ3 8 9ค่ะ งวดนี้ออกที่37นะคะ ก็ เข้าที่ตัวนี้เลยนะคะ งวดที่3ค่ะ เอา0มาบวก4บวก1คงที่นะคะ เป็น5ค่ะ501ค่ะ งวดนี้ออกที่59นะคะ เดี๋ยวมาอีกงวดที่4ค่ะ เอา1นะคะบวก2บวก1คงที่อีกทีนะคะ ก็เป็น4ค่ะ4 9 0นะคะ งวดนี้ออกที่00ค่ะท่านผู้ชม งวดที่5นะคะ งวดที่5ก็เอา6มาบวก1นะคะ แล้วบวก1อีกทีนะคะก็เป็น8ค่ะ8 3 4ค่ะ งวดนี้ออกที่32นะคะ ท่านผู้ชมมีที่หลักหน่วยที่ เดินดีนะคะก็เอามาจับกับคู่นี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชม มาอีกงวดที่6กันนะคะ ก็เอา2ค่ะ2บวก5บวก1นะคะ ก็เป็น8นะคะ เป็น8 8 3 4ค่ะ งวดนี้ออกที่38ค่ะท่านผู้ชม มา2ตัวเลยนะ ดูงวดที่7กันค่ะ งวดที่7ที่เพิ่งออกไปนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูดีแป๊บนะคะ ที่เพิ่งออกไปค่ะ ก็เป็น2บวก3บวก1คงที่อีกทีนะคะกลับไปย้อนดูได้เลยนะคะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นหน้าคอ2นะคะที่เรามาบวกกันนะคะหลัก10หน้าคอ2กับหน่วยหน้าคอ2นะคะแล้วก็บวก1คงที่อีกทีนะคะ เป็น6ค่ะ6 1 2นะคะงวดที่ผ่านมานี้ก็จะเป็น6 1เข้า2ตัวเลยนะคะ สูตรนี้ เดินดีจริงๆนะคะ ดูงวดที่จะออกกันนะคะท่านผู้ชม งวดที่จะออกนี้ก็จะเป็น5 5 5 9นะคะ หน้าคอ2นี้จะเป็น5 5 9นะคะก็เอา5มาบวก9นะคะท่านผู้ชมแล้วก็บวก1อีกทีนะคะก็เป็น5ค่ะ501ค่ะ ท่านใดที่คิดว่าสูตรนี้ยังเดินดีนะคะ ชอบก็ตามนะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะหากว่าท่านผู้ชมมีหลักหน่วยล่างนะคะที่เดินดีนะคะเราก็มาจับคู่กับคู่นี้เลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาพบกัน เด่นบนนะคะ2ตัวมาตัวนะคะอันนี้ก็เดินยาวเดินดีนะคะแล้วก็2ตัวบนอีกตรงๆนะคะแค่3ชุดเองนะคะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชมอันนี้ วันที่เท่าไหร่ละวันนี้วันที่9แล้วเนาะวันที่9แล้วนะคะหวยลาวพัฒนาก็จะออกแล้วนะท่านผู้ชมนะคะ ลองดูนะคะหวยลาวพัฒนาก็เน้นไปที่มีเลข8เลข9ก็แล้วกันนะคะที่2ตัวบนนะคะ8 9หรือ6 8หรือ4 8ก็แล้วกันนะคะ ส่วนล่างนั้นเขาจะชนกันที่2กับ1เนาะอันนั้นล่างนั้นเราก็ไม่ค่อยมั่นใจอะไรเท่าไหร่นะคะ ส่วนหลักร้อยนะคะหลักร้อยของหวยลาวนะคะ รู้สึกว่าเขาไม่ตรงกับที่เราเอามาจับคู่กับ3ตัวบนนั้นนะคะแต่ถ้าเรามาดูที่ใน2ตัวล่างที่หลักหน่วยที่เดินดีเดินยาวนั้นเขาก็จะเป็นหลักร้อยนะก็จะเป็นหลักหน่วยล่างนั่นเองนะคะหลักหน่วยล่างก็จะเป็นหลักร้อยนั่นเองนะคะก็จะเป็น287นะคะก็ลองเอาไปจับคู่ดูนะคะที่2ตัวบนที่ช้างวงไว้ให้แล้วก็เอาหลักร้อยเนี่ยเอาไปจับคู่ดูนะคะท่านผู้ชมนะแต่ว่า2ตัวบนล่างนั้นไม่ตรงนะคะเราก็ต้องกลับเผื่อบ้างที่ตัวที่ติ๊กไว้นะคะท่านผู้ชมนะ ลองดูนะคะ พูดไปแล้วไม่เห็นภาพใช่ไหมคะเอาให้ดูอีกทีนะคะ นี่จะเป็นสูตร3ตัวบนนะคะถ้าตามหลักนะคะส่วนหลักร้อยเนี่ยเขาต้องมาตรงกับหลักหน่วยล่างของเรานะแต่เขาไม่ตรงกันนะคะ ถ้าเขาไม่ตรงกันแบบนี้เราต้องระวังนะคะแต่ถ้าดูดีๆนะคะท่านผู้ชมถ้าดูดีๆนะคะ ช่องด้านบนเนี่ยจะมาหลักร้อยทุกๆงวดเลยนะคะถ้าเราไม่เอามาเทียบชนกับสูตรล่างๆนี้นะคะจะมีหลักร้อยทุกงวดเลยนะคะหรือว่าเราจะเอาแค่ช่องด้านบนนี้นะคะ อันนี้นะถ้าจะเอาช่องด้านบนนี้เขาก็จะมาชนกับตัวนี้นะคะท่านผู้ชมหลักหน่วยล่างของเรานะคะ หน่วยล่างนี้ก็จะมาเป็นหลักร้อยของ3ตัวบนนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาให้ชนกันนะก็มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะที่ชนกันนะเราไม่รู้ว่าเขาจะมาตัวนี้หรือเปล่านะหรือท่านผู้ชมไม่มั่นใจหลักร้อยอันนี้เราก็เอาหลักร้อยตัวนี้นะคะเอามาจับคู่กับตัวที่ติ๊กไว้นะคะท่านผู้ชม นะ2ตัว3ตัว4ตัว อันนี้ไม่เท่าไหร่นะคะเอาเป็นตัวกันนะคะ5ตัวนะคะ1 2 3 4 5นะคะ5ตัวนี้เอาเป็นตัวเด่นก็แล้วกันนะคะส่วนอันนี้กับอันนี้ก็เอาเป็นตัวกันก็แล้วกันนะท่านผู้ชมหากว่าทันนะคะตอนนี้ก็ยังน่าจะทันอยู่นะคะประมาณกี่โมงตอนนี้ประมาณ6 โมงเองนะคะ18 นาฬิกาเองนะคะท่านผู้ชม6 โมงกว่าแล้วนะคะเราก็ลองเอามาจับคู่ดูแต่ว่าตัวนี้ต้องกลับเผื่อบ้างนะคะกลับเผื่อเสร็จแล้วก็เอาหลักร้อยอันนี้มาจับคู่ค่ะนะคะเข้าใจอยู่เนาะ ท่านผู้ชมเข้าใจเนาะถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนฟังซ้ำๆนะคะส่วน2ตัวล่างของเรานะคะ2ตัวล่างของเรานะคะอันนี้จะเป็นหลัก10ล่างนะคะเราก็เอามาจับคู่กับ เนาะก็ลองดูนะคะก็มาจับคู่กับอันนี้นะ เห็นไหมคะ อันนี้มาจับคู่กับในนี้นะคะ ก็มีแค่ไม่กี่คู่เองนะคะเราก็เอาตัวที่ตัวนี้เป็นตัวกันนะคะ นี่เป็นตัวกัน อันนี้ตัวกันนะคะ แล้วก็ จะกันอีกทีนะคะถ้าจะกันอีกทีนะคะ ก็เอาตัวนี้เป็นตัวกันนี้เป็นตัวกันนะคะ มีกี่ตัว อันนี้อีกตัวนะคะ1 2 3ตัวกันนะคะตัวเด่นนะคะก็ เราก็ต้องเอาที่มี8นี้เป็นหลักก็แล้วกันนะคะตัวเด่นนะคะ1 2หรือเอาแบบนี้กับแบบนี้นะคะ1 2 3 4นะคะ ตัวที่เด่นๆนะคะ แล้วแต่เอาอันนี้ไปด้วยก็แล้วแต่นะคะท่านผู้ชมก็มี6ตัวเองนะคะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมละค่ะนะคะมีแค่6ตัวนะคะต้องกลับเผื่อบ้างนะคะเหมือนงวดที่แล้วนะเราเล่นตรงๆมันมาตกกลับเลยนะคะท่านผู้ชม นะคะ เวลาเราบอกให้มันมาตรงๆแล้วมันมาตกกลับเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้อง ไม่มีใครรู้นะคะว่ามันจะออกอันใดนะคะต้องระวังนะคะท่านผู้ชมนะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะเรามาพบกันอันนี้ก็จะเป็นสูตร สองตัวล่างของรัฐบาลไทยนะคะเดี๋ยวเรามาพบกัน2ตัวบนของรัฐบาลไทยกันนะคะก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ